นี่เนาะสองอันเนาะ ไป
Hey what's up สวัสดีครับ Morning ตอนเช้านะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ตลาดนัดบึงกาฬมาซื้อของกับพ่อ เสียงอาจจะดังไปหน่อยนึงไม่เป็นไรมั้ง โอเค เดี๋ยวขอเดินตามพ่อก่อน พ่อเดินไปไกลละ นี่พ่อเดินมาซื้อของ
กินอะไรดี ดีตอนเช้าค่ะ เพิ่งถึงที่ทำงาน กำลังจะกินข้าว ขนมจีบเจ้าเดิมอ้ายแดดแรงมากวันนี้ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะ
กินข้าวอะไรเสร็จแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้แบบรู้สึกมันแบบหนักๆหัวง่วง เดี๋ยวคงจะนอนต่ออีกสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยว มีอะไรคงจะมาถ่ายให้ดูตอนเที่ยงๆเย็นๆแล้วกันนะ ไม่ไหวแล้วอะง่วง ขอนอนต่อแป๊บ
วันนี้วันเกิดป๊าป๊าล่ะ เดี๋ยวจะโทรไปหา ป๊าป๊า Happy Birthday ค่ะ
Oh, yeah, I forgot my birthday today, huh?
It's today. <laughs>
Yeah, thank you. Yeah, you gonna see me today?
Yeah.
8 o'clock in the evening, I'm gonna be home.
Okay, I'll tell Lukin.
It's too late? It's too late?
No, that's okay. We might go to somewhere else before we go to your house.
Yeah, okay. Yeah, so see you 8 o'clock.
Okay, happy birthday.
Yeah, thanks a lot. Thanks a lot.
<laughs> เอาใหม่แล้วกัน พอดีว่าเพิ่งนึกได้ว่า2 ทุ่มลูกหินมีแข่งแอล ก็เลยอาจจะ ไม่ได้ไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เห็นน้องบอกว่าน้องจะไปซื้อแผ่นรองเมาส์ด้วย ก็เลยอาจจะไปซื้อแค่แผ่นรองเมาส์แต่ว่าไม่ได้ไปหาป๊าป๊า เดี๋ยวก็รู้กัน ว่าตอนเย็นจะไปไหนบ้าง
สวัสดีครับ ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงกว่าๆละ ผมมาออกกำลังกายเหมือนเดิมทุกวันนั่นแหละ ก็คือผมเปลี่ยนที่ออกกำลังกายนะวันนี้ ผมมาเดินเล่นที่บึงกาฬเนี่ย ผมให้ดูวิว โหโคตรสวย แบบเดินชิวๆ <laughs> มีคนแบบมาเดินเล่น มาเดินออกกำลังกายกันเยอะมากอะ <laughs> นั่นแหละ ผมก็เดินถ่ายไปก่อน ตอนนี้เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวผมจะวิ่งอีกสักประมาณรอบสองรอบ แล้วก็น่าจะกลับบ้านเหมือนเดิมแหละ ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรหนักขนาดนั้น ลมจะเข้าไหมเนี่ย เหมือนลมจะแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอเค
ผมรู้แล้วทำยังไง นี่ไง
<laughs> ไอ้เลวไอ้เลว
เออ อันต่อไปอันต่อไปด้านซ้าย
อันไหนอันไหน
หมิว
น้องเพไปประกาศสงครามกันใช่ไหมฮะ
คือมันกันอยู่สองคนอะตอนเนี้ย
ต้องไปขโมยจานเขาไม่มีจานใช้ทับเรา
ไป เขามีอยู่
นี่แหละ ไอ้น้องเพ
ไม
ไอ้น้องเพ
่
นี่พี่จีน่านี่ โยนทิ้งแต่ขยะ เอ๊ะพี่หมิวทำไมเรา